เอาละครับ ในตอนนี้เราก็อยู่ใน map Grow a Garden นั่นเองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีนั่นเองนะครับ ก็คือ map นี้เนี่ยจะทำการอัปเดตแล้วนะตอนสามทุ่มเนี่ย โอ้โห ตอนนี้เราก็คือไลฟ์ไปด้วยนะครับทำคลิปไปด้วยคือรอมันอัปเดตแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมากทุกคน คนเล่นเห็นเขาว่าประมาณสิบล้านปะเออคือเยอะจัดเลยนะ น่าจะเป็น map เดียวที่มีคนเล่นเยอะสูงสุดใน Roblox แล้วนะ เออคือเยอะเกินอ่ะเออเอาแล้วตอนนี้เกิดอาการเขาดาวปะเหมือนเขาดาวนี่ไง มันนับเวลาหนึ่งนาทีกับอีกสิบวิทุกคนมาเร็ว อัปเดต เอาเรื่อง cutscene เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงผึ้งผึ้งมาแล้วอีเวนต์ผึ้งเรามาแล้วนี่ไงผึ้งผึ้งว้าวอีเวนต์รอบนี้เกี่ยวกับผึ้งของจริง ตอนนี้อีเวนต์ผึ้งก็โผล่มาตรงกลางเรียบร้อยนะครับอีเวนต์ไอ้นกฮูกเนี่ยหายเรียบร้อยแล้วนะครับอีเวนต์ใหม่มาแทนแล้วนะโอเคอีเวนต์ใหม่ไม่รู้เล่นยังไงนะแต่มาแล้วนะอัปเดตแล้วมีอะไรบ้างวะเดี๋ยวผมเช็คหน่อยนะเฮ้ยเป็นร้านค้าทุกคนมันเป็นร้านค้าขายอีกแล้วอันนี้คืออะไรวะซื้อไปเอ้ยไอ้นี่มันต้องใช้เป็นน้ำผึ้งนี่ตอนแรกผมคิดว่ามันใช้เงินซื้อนี่ทุกคนมันเป็นน้ำผึ้งนะเนี่ยเห็นไหมโอเคทุกคนในตอนนี้ผมก็ได้รู้วิธีเล่นอีเวนต์แล้วนะครับอ่าตอนนี้สวนผมมันติดสถานะของผึ้งนะเออโอเคผมเรียกแบบนี้นะก็คือเดี๋ยวจะพามาดูนะอ่าสถานะที่ผมติดเนี่ยอ่าไหนว่าเมื่อกี้มันเห็นแวบๆอยู่นะอันนี้คืออ่าผลไม้ที่มันติดสถานะก็คือผลนะทุกคนเก็บไปเลยนะอ่าแล้วก็มีตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะก็คือเป็นแอปเปิลของผมลูกทองทองที่มันติดสถานะของอีเวนต์ใหม่นะนี่นี่เห็นไหม พี โอ เนี่ยทุกคนตัวนำหน้า พี โอ เก็บไปเลยนะโอเค ตามมาตามมาโอเคได้น้องนำเลยนำเลยนำเลยไหนตรงไหนอ่ะพี่ก็ตาไม่ค่อยดีด้วยน้องไม่ใช่ตาดีหรอกคือไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเออไปมีคนบอกว่าเจอที่มันติดสถานะในสวนของผมนะครับอ๋อนี่ไงตรงนี้เหรอไหนอะน้องต้นไหนอะอ๋อนี่นี่นี่โอเคหลังจากที่ผมได้เก็บผลไม้ที่มันติดสถานะอีเวนต์ใหม่มาเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเอามาแลกนะไม่ใช่เอามาแลกดิเหมือนเราเอามาคุยกับ เอ็น พี ซี คนนี้นะตอนนี้คือผม แลกไปแล้วหนึ่งนะทุกคนก็คือเหมือนมันจะเป็นน้ำหนักมาเนี่ยให้ครบสิบกรัมสิบกิโลกรัมเออแล้วเราจะได้เป็นเหมือนน้ำผึ้งมานะเราก็เอามาแลกตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเอาที่ผมเก็บมาแล้วมันติดสถานะนะอ่านี่นี่เห็นไหมทุกคนตัว P P O น้ำหน้านะนี่เห็นไหมน้ำหนักเราจะเพิ่ม เป็นสี่กิโลกรัมแล้วนะเดี๋ยวผมเอาแลกให้หมดเลยนะอันนี้ด้วยทุกคนป้าบนี่ไงได้แล้วหลังจากที่ผมได้ทำการแลกไปเนี่ยเครื่องมันก็ทำงานอยู่นะทุกคนก็เหลือประมาณสี่สิบวินะประมาณสี่สิบห้าวินะโอเคใกล้แล้วนะมาดูกันว่าผมจะได้น้ำผึ้งมาเท่าไหร่ครับทุกคนตอนนี้น้ำผึ้งในตัวผมมีศูนย์เลยนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่านี่ไงน้ำผึ้งเราออกมาแล้วครับทุกคนมันผลิตแล้วเรารับไปเลยผมได้น้ำผึ้งมาสิบอันทุกคนนี่ไงน้ำผึ้งผมขึ้นมาแล้วนะสิบอันโอเคน้ำผึ้งสิบอันเราเอามาแลกได้นะครับมันมีอ่าตรงที่ให้แลกนะตรงนี้นะ อ่า อันนี้คือ สิบ อัน ผมไม่รู้นะมันคืออะไร แต่ยังไม่แลกนะ เดี๋ยวจะลองเก็บให้ครบสักประมาณ เอ่อ สี่สิบ อันนะ เนี่ย ผมอยากได้เมล็ดอันนี้ทุกคนเนี่ย คือผมอยากได้เมล็ดพันธุ์เนี่ย โอเคนะ รอบสองนะครับ ที่ผมได้ทำการเอามาแลกน้ำผึ้งนะครับ นี่ไงออกมาแล้ว โอเค เรารับเลยนะครับ นี่ มันน่าจะได้ทีละสิบไอเทมนะ ก็คือได้ทีละสิบน้ำผึ้งนะ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบ แล้วนะโอเค สำหรับอีเวนต์นี้ก็เล่นง่ายนะ เออ ตอนแรกก็คิดว่าจะยากแหละ เพราะผมไม่รู้นะ เออ ก็เล่นไม่ยากนะครับ อีเวนต์ใหม่อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับ พี่น้องบอกเลยโคตรมันนะครับ ตอนนี้ผมก็มี ยี่สิบ น้ำผึ้งแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบสัก สี่สิบ แล้วกันเนี่ย ผมอยากเอามาแลกเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ทุกคน เนี่ยเมล็ดพันธุ์อันนี้นะ คือผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย แล้วก็มีของ อ่า ที่เราสามารถแลกได้เยอะนะ แต่มันยังไม่มานะ เห็นไหม เช่นเป็นของแต่งสวนนี่ เห็นไหม มีเยอะมากเลย ก็ใครที่จะเล่นมาเล่นได้นะครับ เพื่อนๆ นี่เห็นไหม มีเยอะมากเลยนะ อีเวนต์รอบนี้ก็เป็นของแต่งนะครับ หาไว้สะสมติดตัวเนาะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ อีเวนต์นี้ โอเคนะครับ คลิปนี้จะเป็นการต่อจากเมื่อคืนนะครับ ที่ผมได้ทำการเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ ทุกคนจะเป็นอีเวนต์ผึ้งที่เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ เออ ก็คือผมได้ไปทำการบ้านมาเรียบร้อยแล้วนะว่ามันมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างครับทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยจะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ เออ มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะอีเวนต์นี้ แล้วก็จะมีตรงนี้ทุกคนร้านค้านะครับ กดมาดูเลยนะ อย่างแรกเลยเนี่ยเข้ามานะครับทุกคน มันจะเป็นที่เอาไว้แลกไอเทมต่างๆนะครับ ถ้าเรามีน้ำผึ้งเราก็มาแลกได้นะ เช่นตรงนี้ทุกคนเป็นของแต่งสวนครับ เหมือนเป็นซุ้มประตูนะครับ ใช้แค่สิบน้ำผึ้งนะครับ มาแลกได้นะ เห็นไหม มีของแต่งเยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วก็มีพืชด้วยทุกคนนี่เห็นไหม มีเมล็ดพันธุ์นะครับ อ่า อันนี้คือถ้าอีเวนต์อันนี้เนี่ยมันออกไปแล้ว เราก็ไม่สามารถหาได้เลยนะ ไอเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ทุกคนเหมือนมันจะเป็นเมล็ดพันธุ์พิเศษนะ เฉพาะอีเวนต์ต่างๆทุกคน เช่น อีเวนต์ก่อนก็เป็นมะม่วงที่มันเป็นสีม่วงๆอ่ะ เออ ทุกคน ซึ่งผมก็ไม่มีนะ แต่อีเวนต์รอบนี้ผมน่าจะต้องเก็บสักหน่อยแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ตามอีเวนต์เท่าไหร่เลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันโซนร้านค้านะครับ ใครอยากเล่นอยากได้อะไรก็สามารถมาดูได้หรือเอามาแลกได้นะครับทุกคน เออ คือผมก็แลกมาแล้วนะ ผมได้เป็นเมล็ดพันธุ์มา ซึ่งเมล็ดพันธุ์ใหม่เนี่ยผมก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เอาไปแปลมาเนี่ยมันเขียนว่าเมล็ดพันธุ์ของผึ้งนะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่านะ มันอาจจะแปลมั่วๆก็ได้นะครับทุกคน และผมก็ได้มาครอบครองในมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเค ผมปลูกไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาสปริงเกอร์วางละกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการปลูกเมล็ดพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ได้มาจากอีเวนต์ของผึ้งเนี่ย ตอนนี้มันก็ได้โตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน นี่ก็คือต้นของมันนะ รวมๆเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆต้นทุเรียนเลยนะทุกคน แต่จริงๆมันไม่ใช่ทุเรียนนะ มันเขียนว่าเมล็ดพันธุ์ของผึ้งหรือต้นของผึ้งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออช่างมันนะครับ ก็สภาพของมันก็ประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีผลออกมานะทุกคน ก็คือมีแค่ต้นนะ ผลผลิตยังไม่มานะ สำหรับคลิปนี้ผมว่าจะทำการอัปเดตสวนหน่อยนะครับทุกคน ก็คือจะขยายแปลงผักให้มันใหญ่ขึ้นนะ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาขยายนะครับทุกคน ใช้เงินอย่างเยอะอะดูดิ โอ้โห เรายอมจ่ายนะครับ เพื่อให้สวนเราใหญ่ขึ้นนะครับทุกคน เรียบร้อยนี่ไง ส่วนผมโตขึ้นแล้วนะครับทุกคนแล้วก็รออีกหนึ่งวันนะครับถึงจะขยายได้นะโอเคตอนนี้เหมือนเราได้แปลงผักเพิ่มมานะครับทุกคนนี่ไงเห็นไหมขยายสวนแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมาแต่งสักหน่อยละกันพอดีผมมีของแต่งที่ไปซื้อมาค่อนข้างที่จะแบบหลายชิ้นมากเลยทุกคนเริ่มจากอันนี้ก่อนละกันนะเหมือนจะเป็นร่มบ้างเดี๋ยวผมจะเอาปักตรงนี้ละกันตรงมุมสวนนะปึ๊บ อ่านี่ทุกคนเราได้ร่มมาแล้วนะครับเอาไว้แต่งสวนนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเป็นของแต่งสวนทั่วไปครับทุกคนเออเดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้มาวางเพิ่มละกันนะเหมือนเป็นคล้ายๆให้มันเป็นทางเดินอะทุกคนเออโอเคผมวางไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวขยับให้มันตรงล็อกสักหน่อยนะครับให้มันเหมือนกับเพื่อนมันหน่อยนะนี่ตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นหน้าสวนผมนะเป็นซุ้มประตูเดินเข้ามาจะเจอเป็นทางเดินอ่านี่ทุกคนข้างหน้าของแต่งเยอะมากเลยนะมีเสาของอีเวนต์ก่อนหน้านี้ด้วยนะทุกคนเป็นอีเวนต์นกฮูกเนี่ยเห็นไหมของแต่งจากอีเวนต์ก่อนนะอันนี้ทุกคนอันนี้ก็ถือว่าสะสมไว้นะครับนี่เห็นไหมของแต่งเรามีแค่นี้ครับทุกคนสำหรับสวนผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ไปเล่นอีเวนต์ใหม่เนี่ยก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับเออเพื่อจะได้เป็นการแบบว่าทำให้คลิปผมเนี่ยมีคนดูเยอะขึ้นนะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน see you again bye นะครับเด็กๆเจอกันใหม่คลิปหน้า